One News ตรงไปตรงมา
ผักกาดหอมสีเขียวสด มะเขือลูกโต และข้าวโพดที่กำลังออกช่อเหล่านี้ เป็นผลผลิตจากการปลูกผักนอกฤดูกาล ตามโครงการหมู่บ้านตัวอย่าง ตามรอยเท้าพ่อ บ้านโคกสามัคคี หมู่ 8 ตำบลต้นผึ้ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา 26 หรือนพค 26 เข้ามาสำรวจพื้นที่ แล้วพบว่ามีปัญหาขาดแคลนน้ำใช้ในการเกษตร ไม่เพียงพอต่อการปลูกข้าวนาปรัง เมื่อว่างเว้นจากการทำนาปี ชาวบ้านในหมู่บ้านต้องออกไปหางานทำยังพื้นที่อื่น หารายได้จุนเจือครอบครัว นพค 26 จึงประสานหน่วยงานภาครัฐ ของงบประมาณเข้ามาปรับปรุง และพัฒนาพื้นที่ ขุดลอกแหล่งน้ำเดิมให้ขยายพื้นที่ เพิ่มการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตรช่วงหน้าแล้ง รวมถึงสนับสนุนการปลูกพืชผักนอกฤดูกาล ทดแทนการปลูกข้าวนาปรัง พัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้ดีขึ้น วสันต์สุมนัสวัย 52 ปี เกษตรกรตัวอย่างบ้านโคกสามัคคีเล่าให้ฟังว่า หลังจากเข้าร่วมโครงการนี้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาและครอบครัวก็ดีขึ้น มีพืชผักไว้ให้เก็บกินและส่งขายได้ตลอดปี
ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ได้ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็น เช่นน้ำปูน้ำปลาอะไรที่ได้ซื้อ แต่พืชผักปลากบ ผมก็ไม่ได้ซื้อเหลือกินแล้วผมก็ขาย
โครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาส มหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 90 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2560 ธิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา